สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 2-8 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองนะคะ การได้รับความยอมรับ ได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือว่ากลุ่มครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องต่างๆ มีความสุขความลงตัวมากขึ้น เรื่องของการทำงานนะคะ มีเกณฑ์เฉลิมฉลองได้รับข่าวดีร่วมกัน อาจจะมีการประชุมวางแผนหรือการจัดงานรื่นเริงต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ใครที่ทำงานส่วนตัวนะคะ หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ คุณก็จะมีความมุมานะทำงานให้สำเร็จ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่รออยู่นะคะ เกิดความก้าวหน้าในสายงานสายอาชีพมากขึ้นสำหรับชาวพิจิกนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นลูกใหม่นะคะ หรือว่าการทำคล้ายทำเหมือนกันถูกก๊อปปี้ผลงานต่างๆ คุณเองอาจจะต้องฝึกฝีมือให้เก่งมากขึ้นนะคะ เรียนรู้ทักษะศาสตร์ใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ยังให้คุณเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จที่รออยู่ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จก็จะทำให้มีรายรับที่เพิ่มขึ้นนะคะ คุณก็จะต้องระมัดระวังใช้จ่ายบริหารค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ รักษาเงินบริหารดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะทุ่มเททำงานหรือว่าใช้ชีวิตในทุกเรื่องทุกด้านนะคะ บางรายต้องระวังอุบัติเหตุไม่คาดคิดต้องใช้สติมุ่งมั่นอยู่เสมอนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เนื่องจากความจริงใจนะคะ หรือถ้าคุณพบรักแล้วนะคะ อาจจะมีการค่อยๆต่อเติมความรักให้พัฒนามากขึ้น มีเกณฑ์สละโสดนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้มีความเอาใจใส่กันมากขึ้น มีความสม่ำเสมอนะคะ อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมตกแต่งซื้อของเข้าบ้านร่วมกัน หรือว่าเตรียมสร้างเรือนหอ ใครที่ดูใจกันมานานนะคะ ก็มีการมั่นหมายแต่งงานกันได้ง่ายนะคะ ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์ขยับขยายครอบครัวในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ